สวัสดีค่ะ รักชีวิตติดดินวันนี้แม่นุศจะพาไปตอนมะนาวกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ตุ้มตอนนะคะ 2คัตเตอร์ค่ะ 3คีมนะคะ คีมที่ใช้สำหรับตัดลวดอะค่ะ เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ cable tie ค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปลงมือกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นต้นมะนาว ที่แม่นุศจะตอนในวันนี้นะคะ จะมีต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่นะคะ จะตอนทั้งสองต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นมะนาวแป้นพันธุ์พื้นบ้านค่ะ แต่จะออกผลให้กินได้ทั้งปีเลยนะคะ ดกมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้เขาร่วงไปจนเกือบจะหมดแล้วค่ะ ดูนะคะ ดกมากค่ะ ร่วงเต็มพื้นดินเลยค่ะ ลักษณะลูกของเขานะคะ กำลังเล็กอยู่เลยค่ะ ลักษณะลูกของเขานะคะ อันนี้ยังไม่แก่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ต้นนี้ดกมากค่ะ ได้กินตลอดทั้งปีจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดกมากเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ มะนาวแป้นพื้นบ้านได้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะ เราจะมาตอนกันนะคะ สำหรับวิธีการเลือกกิ่งตอนนะคะ เราจะเลือกกิ่งที่แก่พอประมาณนะคะ แล้วก็กิ่งจะต้องตั้งขึ้นนะคะ จะได้พุ่มที่สวยค่ะ เมื่อเลือกกิ่งตอนได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตอนกันค่ะ นี่ค่ะ แม่นุศจะเลือกกิ่งนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องเด็ดใบ ตรงที่เราจะคว้านกิ่งออกก่อนนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็มาคว้านกิ่งกันเลยค่ะ ก่อนจะลงมือคว้านนะคะ เราจะต้องวัดเส้นรอบวงก่อนนะคะ ว่าเขามีความยาวเท่าไหร่ วัดเส้นรอบวงค่ะ เมื่อได้ความยาวเส้นรอบวงแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดกับกิ่งที่เราจะตอนค่ะ นี่ความสูงจะประมาณแค่นี้นะคะ ใช้เลขขีดไว้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ความสูงของเขาเส้นรอบวงจะยาวขนาดนี้นะคะ เราก็จะคว้านตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้ค่ะ จะเท่ากับความยาวรอบวงของเขาพอดีค่ะ จากนั้นนะคะทำการคว้านค่ะ คว้านไปรอบๆกิ่งเลยนะคะ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะคะ คว้านให้ลึกไปถึง แก่นเนื้อไม้ของต้นมะนาวเลยนะคะ เมื่อคว้านเสร็จแล้วนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ใช้นี่นะคะ ใช้ครีมตัดลวดนะคะ หนีบไปตรงกลางเลยนะคะ บีบให้แน่น แล้วก็บิดเปลือกของ มะนาวออกเลยนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ จากนั้นค่ะ เมื่อคว้านเสร็จแล้ว เราก็ทำการขูดเนื้อเยื่อนะคะ เราจะต้อง ขูดเนื้อเยื่อของเขาออก เริ่มขูดตั้งแต่ปลาย มาถึงต้นนะคะ ต้องขูด ข้างบนลงข้างล่างนะคะ เราจะต้องขูดเนื้อเยื่อของเขาออกให้หมดเลยนะคะ เนื้อเยื่อก็เปรียบเสมือนท่อน้ำเลี้ยงของเขานะคะ ถ้าเขายังมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ รากของเขาก็จะไม่งอกออกมานะคะ เมื่อขูดเนื้อเยื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผึ่งลมไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาทำน้ำยาเร่งรากกันนะคะ โดยมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ 1 น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 2 นะคะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือกะปิค่ะ กะปิ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะกะปิค่ะกะปิ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำยาเร่งรากสูตรเข้มข้นนะคะ ขอบคุณความรู้ดีๆจาก Bee House Channel ด้วยนะคะ เมื่อผึ่งลมครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการตอนนะคะ อันดับแรกนะคะ ทาน้ำยาเร่งรากที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ทาลงไปเลยทาให้รอบๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดถุงตุ้มตอนนะคะ ตัดตรงกลางเลยนะคะ กรีดลงมาเลยค่ะ กรีดลงมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการ ตอนเลยค่ะ สังเกตนะคะ จะต้องให้ ตรงบริเวณที่เราคว้านไว้นะคะ อยู่ตรงกลางของถุงนะคะ แล้วก็บีบเข้าหากันให้มันแน่นๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ใช้เคเบิลไทนะคะ ใช้เคเบิลไทมัดให้แน่นๆเลยค่ะ มา2เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้เคเบิลไทมัดเลยนะคะ ดึงให้แน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แน่นแล้วค่ะ อีกนิดนึงนะคะ แน่นหรือยังเอ่ย นี่ค่ะ แน่นแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้นะคะ กิ่งตอนมะนาวค่ะ อีกประมาณ 45 วันนะคะ หรือเกือบ2เดือนนะคะ เราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่ารากเขาจะงอกออกมาเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะทำการตัดแล้วก็ไปชำในถุงดำอีกทีหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ สำหรับคลิปต่อไปแม่นุชจะขยายพันธุ์พืชชนิดไหน ต้องรอติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ